อะไรอะลูกสาว
เอารูปปากเป็นหูชัดใช่
แต่ไม่ทำแล้ว
ขึ้นไหมไลฟ์สดขึ้นไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขึ้นยังนะ ลองเปิดที่ขึ้นนะ
ไม่มา
ออกมาแล้ว
มาแล้ว
อ่า แต่เน็ตไม่ขึ้นนะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วหนึ่งคน
โอเค อืมเฮ้ยไม่หนาวจังเลยค่ะมือแข็งมากอะ
อืม
มีคนเข้ามาดูแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลล่า Unicorn Clinic อีกแล้วนะคะ แล้วก็พบกับคุณหมอยูนิคนสวยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบลล่า Unicorn Clinic อีกแล้วนะคะ เสียง
วันนี้เบลมีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีคนเข้ามาดูเลย
ใต้ตาค้ำค่ะแล้วก็ โหวด้วยแล้วก็ลึกมากๆเลยแล้วจะทำให้เบลดูเป็นคนมีอายุมากขึ้นเหมือนคนอายุสามสิบปีท
ใชั้
งที่อายุยี่สิบหกปีนะคะแล้วก็
่
อืม
ปาก <laughs> ปากเนี่ยจะเป็นคนปากคว่ำบางมากแล้วเวลา
อ่าเดี๋ยวให้ดูปากก่อน
ใช่เวลาพูดเนี่ยจะเห็นฟันแล้วไม่สวยเลยอะค่ะ
อ่าดูก่อน
อันนี้นะ ดูปากก่อน ก็คือปากของเบลเนี่ย อ่าขยับไม่ได้
นอนดิ
ไม่ได้อะได้อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เนาะ ชัดมากเลย
โอ้
ก็คือปาก ปากบนอะมีปัญหาเรื่องปากค่อนข้างบาง แล้วก็มีร่องเยอะ ทำให้ปากมันดูแบบ เหี่ยวไม่ค่อยอิ่มเอิบเท่าไหร่ ทาลิปก็จะทาไม่ค่อยติดเนาะ หมอก็เลยแก้ปัญหาปากเนี่ย โดยการใช้ฟิลเลอร์ช่วยเก็บขอบมุมปาก ให้ดูสวยขึ้น แล้วปากจะดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้น อ่า เดี๋ยวให้ดู after หลังทำทันทีเลยค่ะ ก็คือหมอจะทายาชาก่อน แล้วก็ประคบเย็นอีกครั้งหนึ่ง ก็คือระหว่างทำเนี่ยจะไม่เจ็บเลย
ใช่ค่ะไม่เจ็บเลย
แล้วก็ทำการฉีดฟิลเลอร์บริเวณเก็บขอบปาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังทำก็จะสวยทันทีแบบไม่ต้องพักฟื้นเลย อันนี้เนาะ
อ่า ดูใกล้ๆชัดๆนะคะ
สวยมากเหมือนแบ็คพิงค์เลย สำหรับคนที่ไม่อยากตัดปากเนาะ ก็แนะนำเป็นวิธีการใช้ฟิลเลอร์ช่วยยกมุมขอบปากได้ ปากจะดูอวบอิ่มแล้วก็
เซ็กซี่มาก
ทาลิปสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวดูปากก่อน ต่างกันมากเลย ฉีดฟิลเลอร์ครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเลยค่ะ หลังหลังจากฉีดเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าทาน้ำอุ่น มันจะทำให้ฟิลเลอร์หายเร็วขึ้น อือฮึค่ะแล้วส่วนการแก้ปัญหาร่องใต้ตาลึก
อ่า มาดู
ใช่ค่ะลึก
before ใต้ตาก่อนจะตกใจมาก
ลึกมาก ลึกแล้วก็ดำคล้ำมากด้วย
อืม
คนนี้คือใคร
ค่ะ
คนนี้คือใครเนี่ย
<chuckles>
ร่องตาค่อนข้างลึกโบ เหมือนแบบคนนอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เคยนอนมากหรือเปล่าคะเนี่ย
จะดูทำให้ดูแบบ มีอายุมากยิ่งขึ้น
ใช
หม่อก็จะทำการใช้ฟิลเลอร์เช่นกัน ฉีดบริเวณ mid face ก็คือตรงตรงหน้าแก้มเนี่ย ขอรูป ฉีดตรงหน้าแก้ม เพื่อให้เป็นการฐานสร้าง support บริเวณใต้ตา แล้วก็ใช้เข็มทู่ก็คือเข็มที่มีขนาดเล็กพิเศษไม่คม ทำให้ไม่ตัดเส้นเลือด หลังจากฉีดแล้วเนี่ยก็จะฟูขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำด้วยค่ะ เห็นผลตั้งแต่หลังทำเลย เดี๋ยวดูใต้ตาก่อน ลึกแล้วก็โบ ดูดำคล้ำมาก ทาคอนซีลเลอร์ยังไงก็ไม่ติด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีริ้วรอยใต้ตาเยอะมาก
อืม มีริ้วรอยใต้ตาที่บริเวณที่ฉีดโบท็อกซ์เนี่ย มันก็จะช่วยพวกแบบริ้วรอยตีนกา
มองบนนะ
ตีนกาสามารถเก็บรายละเอียดด้วยด้วยโบท็อกซ์ส่วนบริเวณใต้ตาเนี่ย มันจะไม่สามารถเก็บด้วยโบท็อกซ์ได้ หมอก็จะแนะนำว่าให้ฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา เพื่อแบบทำให้ร่องใต้ตาฟูขึ้นตื้นขึ้น แล้วก็ความหมองคล้ำก็จะหายไปด้วย สังเกตได้ต่างกันมากเลยตั้งแต่หลังทำ เห็นผลหลังทำทันทีไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ อืม แสงมันโอเวอร์ไปหน่อยปะ
อืม ใช่ค่ะ แสง แสง น่าจะเป็นแสงโทรศัพท์
แต่คือมัน
แสงโอเวอร์ไปหน่อย
มองไม่ค่อยเห็นรอยเครื่องเครื่องคุณหมอ
มองไม่เห็นอะ
แต่หน้าเปลี่ยน <chuckles>
ใช
แต่หน้าเปลี่ยน่มากเลย
หน้าเปลี่ยนมาก
ดู fresh ขึ้นมาดูเด็กขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะวาดต่อ
ถูกใจไหม
ไม่เจ็บนะคะ ถูกใจมาก ลดอายุลงเยอะเลย <chuckles>
อื ม
แล้วก็ตอนทำนะคะ ไม่เจ็บไม่รู้สึกเลยอะค่ะ
คุณหมอมือเบาไหมคะตอนทำ
มือเบามาก
<laughs> ชิวๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ทำแล้วแบบเห็นหน้าตัวเองแล้วโอเค <chuckles> ชอบมากค่ะ
อ่า มีคนเข้ามาดูเก้าคนแล้ว
เลิศ ว่านต่อเลย
โอเค แล้วใครนะคะที่กำลังรอลุ้นนะคะ รางวัลเล่นเกมแจกเมโซหน้าใสฟรีนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์เข้ามานิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่ามีใครดูอยู่บ้างนะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยค่ะ
หน้าเด็กเยอะขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ใครรอรางวัลคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
หน้าเด็กขึ้นเยอะ ดับแล้ว เยอะมากๆ
หลังทำ
อ่าลองยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่ ไม่ยิ้มก็หน้ายิ้มอยู่เลยนะคะเนี่ยหลังทำหน้าหวานมาก
ใช่ค่ะถูกใจมาก
ปากเซ็กซี่อวบอิ่มมาก
ตอนแรกขอบปากไม่ค่อยชัด แล้วก็ค่อนข้างบางเนาะ
ใช่ เวลาพูดอะจะเห็นฟันไม่สวยเลยค่ะ หลังทำมาถูกใจมาก
สวยขนาดนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
สวย
อ่า ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ อันนี้ของคุณเบลล่าฉีดที่ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อ่า จากปกติ สองหมื่น บาทเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มมากเลยค่ะราคานี้นะคะ
เฉพาะท่านที่จองผ่านไลน์นี้นะคะ ใครสนใจเนี่ย inbox เข้ามาแล้วก็บอกว่าจองผ่านไลฟ์สดฟิลเลอร์นะคะ
สวยทุกมุมเลยค่ะ มุมปากยกเวอร์
คุณหมอมือเบาจริงค่ะ ไปฉีดเมโซฟันมาไม่เจ็บเลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องเจมส์ น่ารักจริงๆเลย
ดับดับ
ดับอีกแล้ว
อืมใครสนใจนะคะ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
ใครไม่อยาก ตัดปากกระจับสามารถใช้ฟิลเลอร์ฉีดยกมุมปากได้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครปากบาง
แค่เก้าพันเก้าร้อยเอง ถูกมาก ปากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
สวยจริง สวยอ่ะ
อืม <chuckles>
สวยมากเลยอ่ะ
ใช่
ใต้ตาก็เปลี่ยน
อ่ะ ดูใต้ตากันใหม่ อีกรอบนึง ตอนแรกใต้ตาค่อนข้างลึกโบ แล้วก็มีความหมองคล้ำบริเวณใต้ตาค่อนข้างเยอะเนาะ หมอก็ทำการฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา มองตรง ใต้ตาก็จะหายดำคล้ำ แล้วก็ดูสดใสเปล่งปลั่งยิ่งขึ้น ริ้วรอยใต้ตาก็หายไปด้วยค่ะ หลังจากฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์นี่ไม่ต้องรอนะ เห็นผลหลังทำทันทีเลย
ใช่ค่ะ
สามารถแต่งหน้าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยไม่บวมไม่ช้ำพักฟื้นน้อย ให้ดูใหม่ ใต้ตาของน้องเบลตอนแรกลึกแล้วก็โบมาก
ด้วย
ใต้ตาคล้ำมากด้วยค่ะ ตอนทำนะคะไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกเลยนะคะ
ฟิลเลอร์ที่ใช้ก็เป็นของประเทศสวีเดนก็คือผ่านอย.แกะกล่องใหม่ให้ดูเลย แล้วก็ตอนทำหมอก็จะทายาชาก่อน แล้วก็ฉีดยาชาบริเวณที่ทำแล้วก็ประคบเย็นอีกครั้งหนึ่ง ขณะทำก็จะไม่เจ็บเลยค่ะ
หน้าเปลี่ยนเลยค่ะน้องตายวะ
น้องตาย <laughs> น้องตายจำพี่เบลไม่ได้แล้ว
น้องตาย ยังรอปากกระจับอยู่นะลูก
<laughs> สวยมาก
นี่หน้าเปลี่ยนสวยมาก
อันนี้ก่อนทำนะคะ คุณหมอก็จะทายาชาก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดยาชาประคบเย็นนะคะ วี ไอ พี มากทุกเคสเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บเลย เอฟ ซี หมอต้องจากน้องมอสจ้า <laughs> น่ารักมากเลย
อืม ขอบคุณนะคะ น้องมอสคนสวย
ปากสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ดูปาก
ใครสนใจนะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะ สำหรับใครที่ปากบางนะคะ ไม่อยากตัดปากก็ใช้เป็นตัวฟิลเลอร์นะ ทำให้ปากดูอวบอิ่ม
อันนี้ให้ดูเคสฟิลเลอร์เนาะ ฟิลเลอร์นี่ช่วยประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างเคสนี้ก็ฉีดขอบปาก ช่วยยกมุมปาก ให้ขอบปากดูชัดขึ้น ริ้วรอยตรงร่องปากก็จะดูลดลง เหมือนแบบกลับไปสู่ปากเด็กอีกครั้งหนึ่ง
สวยจริง
อยู่ได้ยาวเลย หนึ่งถึงสอง ปี
อันไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยนะคะ
ยิ้มตลอดเวลาเลยเวลาหลังฉีด
อันนี้หมออะไรคะปาก อันนี้หมออะไรคะปาก หมายถึงหมออะไรฉีดหรือเปล่าเอ่ย
สวยไหม
ฟิลเลอร์ปากกระจับนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ปากกระจับ
ใต้ตาลดความหมองคล้ำใต้ตานะคะ
น่ะเดี๋ยวให้ดูใต้ตาอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนแรกใต้ตาลึกมากเลย
แก้ปัญหาได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ฟิลเลอร์
ปรึกษาเข้ามาได้เลยนะคะว่า เอ่อ บริเวณใต้ตาก็จะใช้ฟิลเลอร์ที่มีโมเลกุลลักษณะเหมือนน้ำ ก็คือจะเนียนเรียบไม่เป็นก้อนเลย แบบของน้องเบลเนี่ย ไม่เป็นก้อนเลย แต่ถ้าเกิดฉีดบริเวณคางร่องแก้มก็จะใช้ฟิลเลอร์ที่มีโมเลกุลหนาขึ้นมานิดนึง ทำให้มันอยู่ได้นานยิ่งขึ้น อันนี้นะ
ยอดมากครับคุณหมอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวยมากเลย ทั้งใต้ตาแล้วก็ปาก โอเค
คุณนัตตี้นี่เมื่อกี้ inbox เข้ามาแล้วเนาะ สนใจอยากทำอะไรเพิ่มเติมถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ลดครึ่งราคา ปกติ สองหมื่น บาท เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
อ่า โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาแจกเมโซหน้าใสกันดีกว่า อ่า เรามีเกมให้เล่นกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณหมอใส่แว่นให้ดู
แว่นไปไหนวะ
อยู่
เนี่ยเยอะ
แว่นหาย
<laughs> อ่า ใครรอรางวัลนะคะ เมโซหน้าใสกดหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ
ยังไง แว่นสวยไหม
วันนี้เราจะมาแจกเมโซหน้าใสนะคะ
อยากทำ
คำถามเราอยู่ที่แว่นคุณหมอนี่เองค่ะ
คำถามอยู่ที่แว่นอัน
น้องต้าอยาก
<laughs> อ่
นี้
ทำอีกแล้ว
า
<laughs> คำถามอยู่ที่แว่นอันนี้เลย
คำถามนะคะ ใครรอรางวัลกดหนึ่งมาเลยนะคะ เราจะเริ่มกันแล้วนะ สวยมากๆเลยค่ะทำเลย
ขอบคุณค่ะน้องต้า น้องต้าตัดปากไปแล้วอยากฉีดปากไหม
อยากทำเลย
ทำได้ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเกิดฉีดปากก็จะคือเน้นยกขอบปากให้ดูชัดยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาแบบว่าขอบปากไม่ค่อยชัด
เออ
ส่วนตัดปากก็คือคนที่มีปัญหาปากค่อนข้างหนาอยากให้เป็นกระจับอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตัดปากเพราะตัดปากช่วงล่าง แต่ฉีดขอบปากคือฉีดตรงบริเวณขอบปากด้านบน โอเค
ยังไม่มีใครอยากได้รางวัลเลยใช่ไหม ไม่มีใครกดหนึ่งให้เลย ใครอยากเล่นเกมรับเมโซหน้าใสนะคะ กดหนึ่งมาเลยค่ะ แจกฟรีเลยนะคะ คำถามของเราอยู่ที่แว่นคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ ทำไมคุณหมอถึงใส่แว่นนะวันนี้ ใส่แว่นมาแจกรางวัลเลยค่ะ
แจกแว่นใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่
แจกแว่น <laughs> แว่นสุดรักเลยเนี่ย
<laughs> อ่ามีคนอยากได้รางวัลแล้ว
ทำแล้วใครอยากได้ฟรีด้วย
เย้
ใครอยากได้รางวัลกดหนึ่งมาเลยค่ะ หนึ่งรัวๆเลย
น้องเจมส์กดหนึ่งมาแล้ว
อ่า ค่ะ แล้วก็คำถามของเราวันนี้นะคะ ให้ทายเลขที่แว่นคุณหมอนะคะ
กี่หลัก
สองหลักค่ะ ใบ้ไปเลยสองหลัก
เข้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ไลน์นี้ให้ด้วยนะคะ ใครไม่แชร์เดี๋ยวถือว่าสละสิทธิ์นะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ
กดแชร์แล้วก็แคปหลักฐานไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้รางวัลเนี่ย เราไปดูว่าไม่ได้แชร์เนี่ย ตัดสิทธิ์เลยนะ อ่า ให้ทายเลขนะคะ ที่แว่นคุณหมอนะคะ ใบ้ไปเลยก็คือสองหลักค่ะ
นี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
ทายกันมาเลย ว่าแว่นคุณหมอเนี่ยเลขอะไรนะ
เลขสองหลัก เลขสองหลักที่บริเวณแว่นนี่คืออะไรบ้าง
ใช่ รับเมโซหน้าใสฟรี
ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า
<laughs> สองหลัก
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวคนดูขึ้นถึงยี่สิบคนเดี๋ยวจะไหว้เพิ่มนะคะ
ตอนนี้กี่คนแล้ว
สิบคน
แชร์ยัง
ทายกันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดดาวให้กับเพจ Unicorn Clinic ด้วยนะคะ
นี่ขนาดเพิ่งทำไปนะคะ ยังพูดได้เลยใช้ปกติเลย
หลังทำทันที
ใช่ค่ะมันชาแค่ยาชา
อ๋อ
แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
ทายเข้ามาเลยนะ เลขคุณเลขที่แว่นคุณหมอนะคะ สองหลักคือเลขอะไรนะ ใครตอบถูกรับฟรีไปเลย เมโซหน้าใสนะคะ
ก่อนทำ
มันค้างไหม
เดี๋ยวให้ดูก่อนทำใหม่นะ หน้ารวมเลย
ถ่ายมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ตอนแรกหน้าดูโทรมหมองคล้ำมากบริเวณร่องใต้ตา แล้วก็ ค่อนข้างดำ เห็นริ้วรอยค่อนข้างชัดเนาะ แล้วก็ปาก ค่อนข้างบาง ขอบปากไม่ชัด ปากค่อนข้างกว้างนิดนึง แล้วก็ มันไม่เท่ากันสองข้างฝั่งปาก อันนี้จะกว้างกว่านิดนึง อันนี้แคบกว่าหน่อยนึง หมอก็ทำการฉีดฟิลเลอร์ขอบปากให้ปากดูชัดขึ้น อวบอิ่มขึ้น ร่องปากที่ทำให้ดูแก่ก็จะดูน้อยลง ปากดูฟูเต็มขึ้นนั่นเอง แล้วส่วนร่องใต้ตาหมอก็ทำการ ยกร่องแก้มขึ้นโดยการฉีดฟิลเลอร์บริเวณ เอ่อ หน้าแก้ม แก้มส้มเนี่ย อือฮึ แล้วก็ทำการแก้ปัญหาร่องใต้ตาหมองคล้ำ โดยการฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้ร่องใต้ตาดูแบบ ไม่ลึก ตาดูสดใสมากยิ่งขึ้น อันนี้หน้าโดยรวมของคุณเบลเนาะ โอเค หลังทำก็
ไม่มีใครทาเลย
ค่ะ
เห็นผลทันทีไม่บวมไม่ช้ำอะไร
ไม่มีใครถ่ายเลย
แต่ไม่มีใครอยากได้ของฟรีวันนี้
ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวไว้แจกกันร่อบหน้า
ใช
ใช่
โอเค
อันนี้วันไลฟ์ราคาโปรโมชั่นนะคะ จาก เอ่อ ราคาปกติ สองหมื่น บาทนะคะ วันนี้ลดไปเลย กี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
เหลือ
เกินห้า
ห้าสิบ
เกินห้าสิบอีก <laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเกิน ห้าสิบ เหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์ปากกระจับ ฟิลเลอร์ลบรอยหมองคล้ำใต้ตานะคะ
นี่
ช่วยให้ตาเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ดูหน้าสดใสเนาะ ไม่ง่วงนอน ไม่ดูอ่อนเพลียนะคะ อืม
สวยมากๆ
โอเค ก่อนจะไปขอเอ่อคุณเบลนะคะ บอกนิดนึงว่าระหว่างทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ระหว่างทำนะคะ คุณหมอจะฉีดยาชาบล็อกเนาะ จุดนี้แล้วก็จุดนี้ แล้ว แล้วระหว่างทำเนี่ยเบลจะไม่รู้สึกอะไรเลย
อือฮึ
อ่ะ
นะคะ
ก็ รู้สึกอีกทีหนึ่งก็คุณหมอบอกว่า อ่ะ ดูกระจกได้เลยค่ะ
อือฮึ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ชอบไหม แล้วก็คุณหมอก็ให้ดูว่า อยากเพิ่มตรงไหนอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหมอก็ปั้น
ปั้นสวยเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วหลังทำอะคะเป็นยังไงบ้าง
อย่า หลังทำไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกธรรมดามาก
อืมแต่ยังตึงๆ
ไม่มีแผลไม่
แต่ก็
นิดนึง
บวมไม่ช้ำ
ตึงๆยาชา ใช่ค่ะ
อือฮึ
ไม่มีแผลไม่บวมไม่ช้ำ แล้วก็หน้าดูเต็มขึ้นนะคะจากแบบเป็นคนผอมอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็อยากให้หน้าเต็ม
อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจนะคะว่าฉีดฟิลเลอร์
อ่า
แทบไม่ต้องพักฟื้นเลย
ใช่ค่ะ
มันก็ต่างกับการดูดไขมัน ก็คือดูดไขมันต้องพักฟื้น มีการบวม ช่วงแรก ต้องพักฟื้นนิดหน่อย แต่ฟิลเลอร์ไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฉีดโบท็อกซ์ก็ใต้ตา ไม่หายอะค่ะใช่
ไม่หาย
แล้วก็ตอนนี้ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ช่วยได้ทันทีหลัง
ตาเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ทำเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะ ราคาโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ